สวัสดีค่ะโอรินฟาร์มค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดน้ำปั่นเพื่อสุขภาพเนาะค่ะน้ำแครอทน้ำฟักทองน้ำมะเขือเทศเนาะค่ะ เคยเฮ็ดให้เบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วล่ะค่ะเอาทุกอย่างมาฝานมา ปาดมาทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นเนาะค่ะ หั่นฟักทองแล้วก็หั่นแครอทหั่นมะเขือเทศเอาไปต้มเนาะค่ะเนาะแต่กี้โอรินฟาร์มก็บ่ค่อยแข็งแรงดอกค่ะ ข้าวเช้าก็บ่ค่อยได้กินกินแต่กาแฟค่ะเอาทุกอย่างไปต้มเนาะค่ะ ตั้งน้ำไว้พอประมาณเนาะค่ะ เอาทุกอย่างไปต้มให้มันเปื่อยตักฟองมันออกค่ะ พักไว้ให้มันอุ่นแล้วก็จั่งค่อยเอามาปั่นเนาะค่ะเนาะ น้ำปั่นดีสำหรับระบบขับถ่ายกระเพาะอาหาร ป้องกันโรคมะเร็งเนาะค่ะ กินก่อนอาหารยามเช้าเด้อค่ะ เพื่อสุข